โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาหารหรือขยะ คนที่จะเป็นเซียนในวิถีทางแบบ Value Investment นั้น ดูเหมือนว่าจะต้องเป็นนักอ่านตัวยง วอเร็น บัฟเฟตต์นั้นเป็นตัวอย่างที่สำคัญ เพราะเขาอ่านหนังสือมากมายมหาศาล และเป็นคนที่อ่านได้เร็วมาก นอกจากหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนโดยตรงแล้ว ผมเชื่อว่าเขาอ่านหนังสืออื่นๆอีกมาก เพราะถ้าจำไม่ผิด เขาเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับทฤษฎีวิวัฒนาการชื่อดังอย่าง The Selfish Gene ของ Richard Dawkins เช่นเดียวกับชาลี มังเกอร์ เพื่อนซี้และหุ้นส่วนของวอเร็น บัฟเฟตต์เอง ก็อ่านหนังสือหลากหลาย และน่าจะมากกว่าบัฟเฟตต์ในแง่ของความหลากหลายทางวิชาการอื่นๆ เขาบอกว่าการลงทุนนั้นคุณต้องอาศัยความรอบรู้รอบด้านมากกว่าความรู้ที่จะจำเพาะเจาะจง การอ่านหนังสือมากนั้น ผมคิดว่าไม่พอที่จะทำให้เราเป็นนักลงทุนที่ดี การอ่านที่ได้ประโยชน์และได้ความรู้ที่ถูกต้องแท้จริงต่างหาก ที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นการเลือกอ่านหรือเลือกที่จะเชื่อหรือยอมรับในสิ่งที่เราอ่าน จะเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เราเก่งขึ้นและรอบรู้ขึ้น การอ่านในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่จริงนั้น ถ้าดีหน่อยก็ทำให้เราเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ แต่ถ้าแย่ก็คือทำให้เราเสียหายขาดทุนและรู้น้อยลง เปรียบไปก็เหมือนกับการที่สมองเรานั้น แทนที่จะได้อาหารก็กลายเป็นได้ขยะหรือยาพิษ และต่อไปนี้ก็คือข่าวสารข้อมูลบางส่วนที่ผมคิดว่าเราควรใส่ใจมากน้อยแค่ไหน และเราควรเชื่อหรือไม่ เอาเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับหุ้นและการลงทุนโดยตรง ข้อมูลข่าวสารเรื่องแรกที่เรามักพบเจอเป็นประจำก็คือการคาดการณ์ภาวะตลาดหุ้นหรือดัชนีหุ้นในปีนี้หรือปีหน้า สำหรับผมนี่เป็นขยะ เพราะการคาดการณ์ตลาดหุ้นอย่างถูกต้องหรือใกล้เคียงนั้น เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะมีใครทำได้เมื่อดูจากสถิติที่ผ่านมา เหตุผลก็คือภาวะตลาดหุ้นนั้นขึ้นอยู่กับเหตุการณ์มากมายที่จะเกิดขึ้นในประเทศและในโลก เหตุการณ์เหล่านั้นมักจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน ดังนั้นภาวะตลาดหุ้นก็มักจะเป็นไปอย่างไม่คาดฝัน ก็ใครจะไปคิดว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ทุกคนคิดว่าจะเป็นปีเผาจริงของภาวะเศรษฐกิจโลกและไทยนั้น จะกลายเป็นปีทองที่ทำให้ตลาดหุ้นคึกคักกันทั่วโลก ด้วยเหตุผลดังกล่าว เวลาฟังใครคาดการณ์เกี่ยวกับดัชนีตลาดในปีนี้หรือปีหน้า อย่าไปคิดจริงจังอะไร พวกเขาต้องคาด เพราะมีคนจำนวนมากอยากฟังเท่านั้น ไม่ได้แตกต่างอะไรกับหมอดูที่ต้องตอบคำถามของคนที่กำลังสับสนและกังวลกับชีวิตในอนาคตของตัวเอง เรื่องของดอกเตอร์ดูม หรือคนที่มาบอกว่าโลกกำลังจะแตก ประเทศไทยกำลังเกิดกลียุคถึงกับล่มสลาย เหล่านี้ฟังดูแล้วก็อย่าไปเชื่อหรือกังวล เพราะหลายคนที่พูดนั้นก็พูดกันเกือบทุกปี ไม่ว่าจะอ้างเหตุผลอะไร ความจริงก็คือโอกาสที่จะเกิดนั้นน่าจะต่ำมาก เช่น เท่ากับโอกาสที่เราจะเดินออกจากนอกบ้านแล้วถูกฟ้าผ่าตาย ถ้าเรายังเดินออกนอกบ้านทุกวัน ผมก็ไม่เห็นเหตุผลอะไรที่จะยังลงทุนในตลาดหุ้นเป็นปกติ จำไว้ว่า ด็อกเตอร์ดูมนั้นมีอยู่ทุกประเทศ และแน่นอน นานๆก็มีด็อกเตอร์ดูมที่พยากรณ์ถูกต้อง ก็คงเป็นอย่างที่พูดกันว่า แม้แต่นาฬิกาตายก็ยังบอกเวลาได้ถูกต้องวันละหนึ่งครั้ง ดังนั้นอย่าไปสนใจการพยากรณ์แบบด็อกเตอร์ดูม ถ้าไม่แน่ใจในอารมณ์ของตัวเองก็อย่าไปอ่าน เพราะมันเป็นขยะข่าวสาร เรื่องของเทคนิคใหม่ๆในการลงทุนที่จะทำให้ได้ผลตอบแทนที่ดีเยี่ยม นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่มีการเสนอออกมามากมาย ส่วนใหญ่ที่เห็นก็เป็นเรื่องของประสบการณ์ของเจ้าตัวที่อ้างว่าสามารถทำกำไรได้งดงามจากเทคนิคที่ค้นพบเอง เทคนิคเหล่านั้นเกือบทั้งหมดมักจะไม่มีเหตุผลที่เข้มข้นรองรับ แต่ชื่อที่ใช้เรียกก็มักน่าประทับใจ ชวนให้คิดว่าเป็นเทคนิคที่ตอบโจทย์คนหลายคนที่กำลังแสวงหาคำตอบอยู่สำหรับผมแล้วเทคนิคใหม่ๆแปลกๆนั้นเกือบทั้งหมดก็เป็นขยะ มีคนเคยถามวอเร็น บัฟเฟตต์ว่ามีเทคนิคอะไรพิเศษจึงสามารถสร้างผลงานสุดยอด เขาบอกว่าเทคนิคก็เป็นเรื่องเก่าที่มีคนอื่นโดยเฉพาะเบนแกรแฮมได้คิดไว้แล้วทั้งนั้น ไม่มีอะไรใหม่ เขาเพียงแต่เอามันมาใช้ได้อย่างถูกต้องเท่านั้น ข้อมูลอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นว่าต้องระวังเวลาอ่านก็คือเรื่องของผลการลงทุนของเซียนหรือบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาทางวิชาการจริงๆ มีตัวเลขข้อมูลที่สนับสนุนชัดเจน เช่น ผลการลงทุนของกองทุนรวมที่มีข้อมูลเปิดเผยและเป็นตัวเลขจริง ข้อมูลของบริษัทอย่าง Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett หรือการศึกษาทางวิชาการเปรียบเทียบผลตอบแทนของกลยุทธ์แบบ Value กับ Growth ที่มีเกณฑ์แน่นอนและทำอย่างมาตรฐาน แบบนี้เราก็พอเชื่อถือได้ แต่การอ้างว่าได้ผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้ โดยไม่มีข้อมูลที่เชื่อถือได้สนับสนุน หรือการโพสต์ทางอินเทอร์เน็ตนั้น ผมคิดว่าผลลัพธ์ที่ได้ไม่น่าเชื่อถือ เหตุผลก็คือมันจะมี bias หรือความลำเอียง นั่นก็คือคนที่ได้ผลตอบแทนดีก็จะมาตอบแบบสอบถามมากกว่าคนที่มีผลงานแย่ คนบางคนก็บอกผลตอบแทนที่ได้อาจจะไม่จริง แต่มีแนวโน้มไปในทางสูง เพื่อที่จะแสดงว่าตัวเองมีความสามารถสูง ซึ่งก็เป็นเรื่องของแรงจูงใจของมนุษย์ทุกคน ดังนั้นเมื่ออ่านข้อมูลเหล่านั้นก็อย่าไปเชื่อ พูดถึงเรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงสงครามเวียดนาม ที่ทหารสหรัฐและเวียดนามต่างก็คุยว่าสังหารศัตรูได้มากมายในการรบทุกครั้ง แต่มีคนให้ข้อสังเกตว่าถ้าเป็นจริงตามที่กองทัพเวียดนามและสหรัฐ คงหมดไปนานแล้ว สุดท้ายก็คือเรื่องของข้อมูลหุ้นรายตัวพร้อมการวิเคราะห์ นี่คือข้อมูลที่มองภายนอกนั้นคืออาหารแน่ เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของข้อมูลตัวเลขที่เป็นจริง พร้อมการวิเคราะห์ตามข้อมูลที่มีอยู่ ดังนั้นคนที่อ่านข่าวสารข้อมูลก็น่าจะได้รับความรู้เกี่ยวกับบริษัท ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรที่จะเสียหายหรือเสียเวลาได้ อย่างไรก็ตาม เราก็ควรพิจารณาแรงจูงใจของคนที่นำเสนอข้อมูลนั้นด้วย เพราะคงไม่มีใครยอมเสียเวลานำเสนอข้อมูลให้คนอื่น โดยที่ไม่ได้อะไรตอบแทน ดังนั้นเมื่ออ่านข้อมูลแล้วก็ต้องคิดด้วยตัวเองว่าข้อมูลที่ปรากฏนั้นสมเหตุสมผลหรือไม่ ราคาหุ้นที่เห็นนั้นคุ้มค่าหรือไม่ ที่สำคัญมีปัจจัยอะไรอื่นไหม ที่ทำให้ราคาหุ้นไม่สะท้อนพื้นฐานของกิจการ ทำให้หุ้นมีราคาต่ำกว่าที่ควรเป็น มิฉะนั้นการใช้ข้อมูลที่รับการลงทุนก็อาจจะกลายเป็นกับดัก สิ่งที่เราคิดว่าเป็นอาหารอาจจะกลายเป็นเหยื่อล่อที่ทำให้เราติดกับหรือขาดทุนได้ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร